ผ่านมาตั้งแต่เมื่อวานเรามีการประกวดและการแข่งขันนะฮะ
ใช่ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เราจะขออนุญาตเข้าสู่พิธีการมอบรางวัลกันก่อนดีกว่านะคะสำหรับการแข่งขันที่เกิดขึ้นในเมื่อวานค่ะ
ใช่ครับ ใช่นะครับลำดับนี้ต้องขอเรียนเชิญนะครับดรสุจิราพุทธวีวันนะครับผู้อำนวยการส่วนบริหารการศึกษาเทศบาลนครเชียงรายขึ้นสู่บนเวทีขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะฮะ
เรียนเชิญค่ะ
เพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกไปเวทีการประกวดมีมากมายการแข่งขันมีมากมายแล้วก็น้องๆจากทั่วประเทศได้แสดงความสามารถนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การมอบรางวัลสำหรับการประกวดแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือ
ค่ะ
ระดับป หนึ่ง ถึงป หก น้องๆเก่งมากนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ เมื่อกี้ได้แอบเห็นหุ่นยนต์ของน้องๆ โอ้โห
ใช่
สุดยอดมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวน้องๆเอาขึ้นมาโชว์ด้วยนะฮะเอาละครับรางวัลชนะเลิศการประกวดแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือระดับป
ค่ะ
หนึ่ง ถึงป หก ได้แก่ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครพิษณุโลกนะครับขอเชิญน้องๆแล้วก็คุณครูขึ้นสู่บนเวทีขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เวทีตรงนี้เราเป็นเวทีประกวดร้องเพลงใช่ไหมแต่เวทีอื่นๆเป็นเวทีความสามารถและก็ทักษะทางวิชาการนี่
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
น้องๆเด็กเก่งของเรานะฮะจากโรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครพิษณุโลกนี่หุ่นยนต์บังคับมืออยู่ในมือแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ
นี่ถือว่าระดับประเทศนะฮะ
สุดยอดค่ะ
ครับได้รับทุนการศึกษานะฮะพร้อมเกียรติบัตรนะครับ
ค่ะ
ก็มีน้องๆมีคุณครูผู้ฝึกสอนนะฮะแล้วก็เรียนเชิญนะครับถ้ามีคณะผู้บริหารของโรงเรียนแล้วก็คณะผู้บริหารของพื้นที่เชิญขึ้นมาถ่ายภาพด้วยกันได้นะครับ
ค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ
นะฮะนะครับนี่น้องๆโรงเรียนอนุบาลเทศบาลนครพิษณุโลกนะครับ
เออ